กดแบบนี้ครับ นี่ ควันเน้นๆแบบนี้ครับ วิธีใช้เครื่องพ่นยุงมินิพกพาครับก็จะมากับ หัวพ่นไฟ กับแก๊สกระป๋องครับแล้วก็ ถังขนาดความจุอยู่ที่สองลิตรครับ แล้วก็มาพร้อมกับน้ำยา คู่มือการใช้อยู่ในนั้นครับ ส่วน ส่วนหัวพ่นไฟที่ให้มาด้วยกันก็จะเป็นแบบรูปทรงนี้ครับ เป็นท่อ ที่พ่น พ่นควันออกมาครับวิธีพ่นก็คือกดตัวนี้ แล้วก็ปั๊มลม ปั๊มตัวนี้ครับ เวลาเช็คว่า ลมเข้าไม่เข้าเราสามารถเช็คได้ตรงนี้ครับนี่ นี่ลมจะออกแบบนี้ ความดันครับ จะไล่มาตามสาย พอมาเจอความร้อนนะครับ ก็จะเกิดการเผาไหม้แล้วก็เป็นควันนี่คือ หลักการก็คือแค่นี้ครับ หมุนให้สุดอย่างนี้ครับนี่ หลังจากนั้นก็ สวมใส่ เบื้องต้นปั๊มให้ตึงก่อนครับ มีคู่มือวิธีการผสมอยู่ครับ นี่ปั๊มพอตึงมือ หลังจากนั้นก็ เปิดแก๊ส กดไม่ต้องไม่ต้องเปิดแรงมาก กำลังทำความร้อน ใช้แบบง่ายๆครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนี่ครับ กด กดแบบนี้ครับ นี่ ควันเน้นๆแบบนี้ครับ นี่ ยุงที่อยู่ตามป่านี่ก็ หายเรียบครับ ไม่มารบกวนบุตรหลานและผู้สูงอายุที่บ้าน กดมาใช้กันดูครับผมในราคาถูกๆเครื่องพ่นยุงมินิพกพา